วิธีใช้นะหน้าทอง วิชามหาเสน่ห์ชั้นสูง ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวง อยากจะสักยันต์อยากจะทำพิธีต่างๆกับผมนะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ 0854491499 หรือว่าติดตาม Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อประเด็นเรื่อง วิธีใช้วิชานะหน้าทอง วิชามหาเสน่ห์ชั้นสูงนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าวิชานะหน้าทองนี้เป็นวิชามหาเสน่ห์ชั้นสูงจริงๆ ในสมัยโบราณครับเขามีความเชื่อครับว่าวิชา คงกระพันชาตรีคือเวลาใช้วิชาคงกระพันชาตรีเนี่ยไปไหนมันจะร้อนมีแต่เรื่องมีแต่คนอยากจะลองของเรา อันนี้ก็เป็นจริงครับ เพราะว่าตัวของอาจารย์เองเคยผ่านประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว และอย่างหนึ่งตัวของเราเองเนี่ยเวลาเราเล่นวิชาด้านคงกระพันชาตรีเราจะมีความฮึกเหิมคือไม่เกรงกลัวใครพอเราไม่เกรงกลัวใครเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนแข็งกระด้าง ก็จะเป็นคนที่ มีคนแบบว่าไม่ชอบขี้หน้าเรามากถูกไหมครับ จะไม่เหมือนคนที่มีมหาเสน่ห์ คนที่มหาเสน่ห์เนี่ยไปไหนจะมีคนรักเพราะว่าหน้าตาเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เดินมาคนก็เอ็นดูเราแล้ว แต่เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยเล่าให้ฟังว่า มันทำไมถึงจะใช้แบบไหนมันถึงจะโอเค อันนี้อาจารย์ก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่า วิชา เมตตา มันก็มีผลดีคำโบราณบอกว่า มีวิชาเมตตาไปที่ไหนแล้วไม่อดอยาก เป็นความเชื่อแบบนี้ แล้วมันก็เป็นความเชื่อที่แท้จริงด้วย คราวนี้เขาบอกว่าผู้ที่ปรารถนาความร่ำรวย ผู้ที่ปรารถนาความร่ำรวยนะ หรือว่าความไม่อดอยากเนี่ย เขาก็จะแนะนำครับว่าให้ลงคู่กันระหว่าง เมตตา มหาเสน่ห์คือไปไหนคนรักเอ็นดู กับคำว่าโภคทรัพย์ โภคทรัพย์คืออะไร ความร่ำรวย เวลาเราลงสองอย่างนี้ เอาไว้กับตัว เขาก็บอกว่าเวลาเราเดินทางไปแห่งหนตำบลใด ก็จะได้รับความเมตตาปราณีจากคนที่พบเห็นเรา ถ้าเราไปทำธุรกิจการงาน คนก็อยากจะส่งเสริมเรา เสร็จแล้ววิชาโภคทรัพย์ก็คือทำให้เรามีความร่ำรวย นะ เก็บเงินเก็บทองอยู่ แต่คราวนี้ในปัจจุบันคณาจารย์หลาย ๆ ท่านเวลาลง ท่านก็จะลงครอบคลุมเอาไว้ว่าวัตถุมงคลชิ้นหนึ่ง ให้มีคุณสมบัติครอบคลุมทั้งเมตตา เมตตาไปไหนคนรัก โภคทรัพย์ให้ร่ำรวยมีเงินเก็บตั้งตัวได้ แคล้วคลาดไปไหนก็คือแคล้วคลาดจากพยานอันตรายอุบัติเหตุทั้งหลาย คงกระพันชาตรีขอให้เขาเรียกว่าฟันแทงไม่เข้า มหาอุดคือปืนยิงไม่ออกครูบาอาจารย์ท่านก็จะลงรวมๆไว้ในวัตถุมงคลชิ้นเดียว ถ้าเป็นอักขระเลขยันต์ก็เช่นกันครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีการลงหนุนลงเกื้อกูลไว้ในทุกๆรูปแบบ คราวนี้วิชานะหน้าทองเนี่ย ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า เป็นเครื่องมือชนิดเดียวที่ไม่รวมมิตรเพราะว่าถ้าเกิดรวมมิตรเนี่ยมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็ถ้าจะให้ดีมันก็ต้องแยกประเภทมันก็จะเหมือนกับเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์เฉพาะทาง คราวนี้เมื่อ เราเองเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่เป็นเฉพาะทางถ้าบอกว่า มหาเสน่ห์ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านก็ว่าเอ้ยนะหน้าทอง นะหน้าทองนี่เป็นมหาเสน่ห์ที่ดูเหมือนง่ายแต่ยาก ง่ายแต่ยากคืออะไร คือคนที่ไม่มีความรู้ก็คิดว่า ครูบาอาจารย์แค่แปะทอง ที่หน้าผากก็เป็นอันใช้ได้แล้วแต่ที่นี่คือเรียกว่านะหน้าทอง แต่จริงๆแล้ววิชานะหน้าทองลึกซึ้งกว่านั้น เพราะว่านะหน้าทองนั้นไม่ใช่เป็นแค่การเขียนอักขระ นะถ้าเขียนอักขระอย่างเดียวไม่แปะทองเรียกว่านะเมตตาแต่ถ้าเกิดว่ามีการแปะทองจึงจะเรียกว่านะหน้าทองนะคราวนี้นะหน้าทองเนี่ยก็จะอาศัยเรื่องของทอง ทองเนี่ยเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่ คนรวยใช้ คนเป็นเศรษฐีใช้ คนที่มีความมั่งคั่งถึงจะใช้ ธาตุทองเป็นธาตุที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็อยากได้น้อยคนที่จะไม่อยากได้ทีนี้ในการทำวิชานะหน้าทองของครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เนี่ยเวลาการทำนะหน้าทองเนี่ยมันจะไม่ใช่ง่ายๆเหมือนที่ท่านผู้ชมเคยเห็นนะ ไอการแปะทองแล้วก็สวดอันนั้นเป็นแค่กระบวนการภายนอกที่เด็กก็ทำได้หรือว่าอย่างเราเห็นในหนังในละครใช่ไหมที่ดาราเขาแปะทองแล้วก็เอามือขยี้คึงคึงคึงทองซึมเข้าไป อันนั้นมันซึมได้ปกติครับเหมือนเครื่องสำอางที่ผสมธาตุทองต่าง แต่คราวนี้ในวิชานะหน้าทองนี้กำลังจิตของผู้กระทำวิชานี้จะต้องกำหนดจิตครับให้ทองเนี่ย ธาตุของทองเนี่ยมันวิ่งไปทั่วร่างกายให้รัศมีทองเนี่ยมันเปล่งประกาย ผู้ที่ลงทองไว้กับตัวเยอะๆจึงมีเสมือนกับมีธาตุทองในตัวธาตุทองเป็นธาตุของมหาเศรษฐี ธาตุในวิชาฮวงจุ้ยก็จะบอกไว้ว่าใครที่มีธาตุทองแข็งแกร่งบุคคลนั้นจะร่ำรวย นะคราวนี้ ที่เป็นวัฒนธรรมในการใส่ทอง เพราะว่าเราไม่สามารถเอาดันเอาธาตุทองไปอยู่ในตัว เราก็เอาทองมาใส่ไว้ด้านนอกเพื่อแสดงว่าเราร่ำรวย ทีนี้หลักการเดียวกันครับ นะการที่เราลงนะหน้าทองนี้คือการที่เอาธาตุทองไปอยู่ในตัว สิ่งที่การเอาที่นำนะหน้าทองมาอยู่ในตัวเอาธาตุทองมาอยู่ในตัวเนี่ยจริงๆแล้วที่อียิปต์ก็มีถูกไหม ที่เขาเอามีการเอาผงทองมาทำเป็นเครื่องสำอางเครื่องประเทืองผิว แม้แต่ทำยาในสูตรของไทยก็ยังมีการใช้ทองเนี่ยแปะที่ ตัวของยาก็ยังมีเลยนะในสมัยโบราณเพื่อเป็นการหนุนเสริมธาตุทอง คราวนี้ผู้ที่กระทำวิชานะหน้าทองนี้เขาก็จะทำการเวลาแปะนะหน้าทองลงไปเขาจะเดินจิตครับให้ทองเนี่ยวิ่งไปตามตัวของผู้ที่มารับการลงนะหน้าทอง เมื่อผู้ที่มาลงรับการลงนะหน้าทองแล้วลงไปแล้ว เวลาออกกำลังกายหรือเหงื่อออกเนี่ยในบางคนจะมีกระไหล่ทอง นะมีคล้ายๆทองเนี่ย เป็นแบบผงๆเนี่ย มันออกจากเหงื่อ บางคนก็เห็นกับตาแบบนี้อาจารย์ก็เวลาทำให้ลูกศิษย์ก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์มีหลายๆคณาจารย์ที่ทำแล้วก็เป็นแบบนี้เช่นกัน นะครับนี่คือการลงนะหน้าทองแต่คราวนี้จะทำยังไงให้ผู้ที่ลงนะหน้าทองแล้วเนี่ยเอาไปใช้ให้บังเกิดผล จริงๆแล้วครูบาอาจารย์ในหลายๆสำนักตั้งแต่โบราณกาลมาพูดตรงกันครับว่าการจะลงนะหน้าทองนี้หรือว่าผู้ที่ลงนะหน้าทองมาแล้วจะใช้ให้บังเกิดผล 1. ต้องมีความสะอาด ทำไมต้องมีความสะอาด ถ้าคุณลองนึกนะครับว่าถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวกับสีผิวนะเกี่ยวกับความสะอาดดูสะอาดตาไม่สกปรก ถ้าคุณดูสะอาดตาคนก็เป็นไงก็อยากคุยอยากคบหาคุณมีหน้าทองให้ตายครับถ้าคุณแบบว่า ขี้มูกกังเลยนะแล้วก็อะไรกัน ขี้ตาเยิ้มเลยแต่งตัวสกปรกโสโครก มันก็ไม่ work ถูกไหมครับคนไม่อยากเข้าใกล้กลิ่นตัวแรงคนไม่อยากเข้าใกล้นะหน้าทองการลงนะหน้าทองให้มันได้บังเกิดผลก็ต้องอิงกับความจริง อิงกับความจริงก็คือต้องมีความสะอาด ดูสะอาดสะอ้านเห็นไหมการแต่งเนื้อแต่งตัวถูกกาลเทศะ การพูดคุยมีปิยวาจาคือมีการพูดที่ไพเราะพูดแล้วน่าฟังถูกไหมครับเราเคยเห็นไหมคนที่ใส่ทองเต็มตัวแต่ว่าพูดจาหยาบคายก็ไม่น่ารักแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งที่ยอม เพราะอะไรก็ดูแล้วว่ารวย เห็นไหมทองนี่มันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมที่บอกว่าความร่ำรวยนอกจากว่าเลขบัญชีในธนาคารของเรานอกจากเงินในธนาคารของเรานอกจากรถสปอร์ตของเรานอกจากรถเบนซ์ของเราที่มันจะบอกว่าเอ้ยคุณรวยจริงๆ ใช่ไหมคนอวดรวยเนี่ยจึงเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะใช่ไหมเข้าหาเยอะด้วยหวังผลประโยชน์นะ จะได้ใจหรือไม่ได้ใจไม่รู้แหละแต่ว่าคนเข้ามาหาแล้ว นะถ้าไป ถ้าเราดูหนังก็จะเห็นนะสาวๆก็จะมาป๋าขาถ้าหนุ่มๆเห็นสาวๆที่ดูรวยไม่ใช่ว่าแต่เฉพาะธาตุทองนะครับมาถึงแล้วดูร่ำรวยดูมีเพชรมีทองใช่ไหม คราวนี้ก็จะดูแบบ น่าเข้าไปตีสนิทเหลือเกิน คราวนี้การที่ลงนะหน้าทองเนี่ย ถ้าจะหวังให้บังเกิดผลจริง 1คือการแต่งตัวให้ดูสะอาด 2พูดจาให้ไพเราะ 3รู้จักใช้เวทมนต์คาถา วิชารู้จักการใช้เวทมนต์คาถาในที่นี้ก็คือครูบาอาจารย์ในแต่ละสำนักเนี่ยบางครั้งเขาก็จะมีคาถาให้สวด สวดนะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู นะอันนี้ก็คือแบบมาตรฐานทั่วไป ใช่ไหมหรือว่าในแต่ละสำนักก็จะมีคาถาต่างกันไป นะมีคาถาต่างกันไป แล้วแต่สำนัก คราวนี้หรือว่าบางสำนักก็ใช้นะหน้าทองผิวผ่องกายาหญิงชายทั่วล่าเห็นหน้าเอ็นดู อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคาถานะแต่มีเยอะมากเลยนะคาถาเนี่ยมีเยอะมาก คราวนี้ ก็ การจะใช้นะหน้าทองนี้ให้บังเกิดผล การท่องคาถา เวลาท่องคาถาต้องวางจิตครับ วางจิตให้เป็นยังไง เช้ามาเราท่องคาถาละนะหน้าทองผิวผ่องกายาหญิงชายทั่วล่าเห็นหน้าดูหรือว่านะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยยินดียะเอ็นดู เราท่องแบบนี้เสร็จปุ๊บหายใจเข้าออกครับ ช้าๆหายใจเข้าออกช้าๆเสร็จปุ๊บ หายใจเข้าหายใจออกช้าๆนึกถึงหลอดไฟหลอดไฟเนี่ยที่มันเป็นสมัยก่อน มันจะเป็นไอ้หลอดแบบไอ้ที่มันเป็นกลมๆอะนะแล้วมันค่อยๆติดสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นช้าๆทำแบบนั้นเช่นกัน ก็คือนึกที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยมีแสงสว่าง ออกจากตัวของเรา คนเห็นเราเนี่ยจะต้องตะลึงจังงัง นะตะลึงจังงังคือเอาไงครับว่าตะลึงจังงังเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายนะว่ามันเป็นยังไงคุณเคยเจอผู้หญิงสวยๆไหมที่มาเดินห้างหรือคุณเจอผู้ชายหล่อๆที่มาเดินห้างคุณมองแล้วคุณไม่อยากละสายตาเลย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตะลึงจังงัง หรือเขายิ้มให้คุณเงี้ยคุณงงๆอ่ะเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ก็สวยอ่ะโหอยากได้มากเลยผู้ชายนี้หล่อมากอยากได้มากเลยแค่ยิ้มมาก็ละลายแล้วอ่ะเป็นแบบนี้ครับไอ้นี่คือคำว่าตะลึงจังงัง เวลาที่เราใช้วิชาตัวนี้นะครับก็ให้เราทำใจของเราก่อนเขาเรียกว่ามโนจิต คิดซะว่าเรานี้มีมหาเสน่ห์มากเลย เรานี่หล่ออย่างกับเกาหลีมาเกิด <laughs> นะนี่คือหลักการนะนี่คือหลักการแต่ก็ต้องอิงความจริงด้วยว่าเวลาเราลงนะหน้าทองไปแล้วไปพบเจอผู้คนก็ไม่ใช่โอ้โหด่าเป็นไฟลุกนะพูดจาไม่มีสัมมาคารวะเย่อหยิ่งแต่งตัวสกปรกซกมก พูดคำด่าคำ อีกมากมายก่ายกองนะครับก็คืออย่าไปทำนะก็คือเราก็ลองมองนะครับว่านางสาวไทยทำแบบไหนนะหรือว่าดาราพิธีกรที่เขาเวลา อยู่ใน ละครอยู่ในทีวีที่เป็นดีๆเขาทำไง ก็ทำแบบเดียวกันครับนั่นคือเป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยเอ็นดูเรา นะครับนี่คือวิธีการใช้นะหน้าทอง นะอ้าวเล่ามาขนาดนี้แล้วหวังว่าน่าจะมีประโยชน์ กับท่านผู้ฟังนะ การลงนะหน้าทอง จะเสริมเสน่ห์ เสริมความร่ำรวยให้กับผู้ที่ลงแต่ผู้ที่ลงก็ต้องมองความจริงด้วยเช่นลงนะหน้าทองมาแล้วมีคนมาเมตตามีคนมาเอ็นดูให้งานให้เงินแล้วเราก็ต้องรู้จักบริหารจัดการเงิน รู้จักบริหารจัดการเงินด้วยก็จะร่ำรวย อย่างคนสวยลงนะหน้าทองไปมีป๋ามาจีบมีไฮโซมาจีบเหมือนดาราใช่ไหมมีไฮโซมาจีบมีไฮโซมารัก แต่ถ้าไม่รู้จักบริหารจัดการให้ดีก็จะเหมือนที่ดาราเป็นคืออะไร ไฮโซทิ้งถูกไหมเลิกลาก็มากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ต้องย้ำเตือน สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ต้องย้ำเตือนท่านผู้ชมว่า ทุกอย่างไม่เกินกรรม ทุกอย่างไม่เกินกรรมลงนะหน้าทองไปก็จริงมีมหาเสน่ห์มากก็จริงสวยอย่างกับดาราแล้วหล่ออย่างกับดาราแล้วหรือไม่ได้หล่อหรอกแต่ว่ามันดูดีเหมือนไฮโซหลายๆคนที่เขาก็มีชื่อเสียงมีความร่ำรวยมีความดูดี แต่ว่าวิบากกรรมครับเป็นตัวกำหนดครับว่าคุณจะมีรักแท้หรือไม่มีรักแท้คุณจะถูกเขาทรยศหรือไม่ถูกทรยศอันนั้นกรรมเก่าเป็นตัวส่งผล นะหน้าทองเป็นเพียงแค่ ปราการด่านแรกที่ทำให้เขาเห็นคุณคุณเห็นเขาแล้วเขาเอ็นดูเรา หรือคุณเอ็นดูเขาถ้าสมมติว่าอีกฝั่งตรงข้ามเขาก็ลงนะเมตตามา คุณเห็นเขาคุณจะตะลึงจังงังเขาพูดอะไรคุณก็จะยอมรู้สึกเกรงใจรู้สึกเอ็นดูรู้สึกสงสาร หลักการนี้ครับนี่คือหลักการของนะหน้าทอง อาจารย์เล่ามาถึงขนาดนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากมีคำถามอะไรคุณเข้ามาถามอาจารย์ได้ใน Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายนะครับก็จะได้ให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้องครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุขจะทำการสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการสวัสดีครับ